พญานาคใหญ่สีแดง วิวรณ์สิบสอง และมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งปรากฏในสวรรค์ดูเถิดมีพญานาคใหญ่สีแดงตัวหนึ่งมีเจ็ดหัวและสิบเขาและที่หัวเจ็ดหัวนั้นมีมงกุฎเจ็ดอันหางพญานาคตวัดดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาที่แผ่นดินโลกเสียหนึ่งในสามส่วนและพญานาคนั้นยืนอยู่เบื้องหน้าผู้หญิงที่กำลังจะคลอดบุตรเพื่อจะกินบุตรเมื่อคลอดออกมาแล้ว พญานาคใหญ่สีแดงคือใครวิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่เก้าพญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ที่เขาเรียกกันว่ามารและซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกก็ถูกผลักทิ้งลงไปพญานาคและบริวารของมันถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลกพญานาคใหญ่สีแดงในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่เก้าคือซาตานซาตานมันมีชื่อสามชื่อคือหนึ่งพญานาคใหญ่ สองงูดึกดำบรรพ์สามมารและซาตานมีข้อสงสัยที่น่าสนใจมากก็คือหญิงของคริสตจักรของพระเจ้านั้นมีสามสิ่งเหมือนกันคือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวทำไมมีชื่อสามชื่อให้กับซาตานการที่ซาตานมีสามชื่อเป็นวิธีที่ซาตานมาล่อลวงให้เราทำบาปสามอย่างในที่นี้ก็คือมันมีอาวุธอยู่สามอาวุธที่มันเอามาทำลายคริสตจักรของพระเจ้าคืออาวุธของพญานาคใหญ่อาวุธของงูดึกดำบรรพ์และอาวุธของมารและซาตานอาวุธของพญานาคใหญ่คืออะไรวิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่สิบสามเมื่อพญานาคนั้นเห็นว่ามันถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลกแล้วมันก็ไล่ตามหญิงที่คลอดบุตรชายนั้นในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เราจะเห็นว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างพญานาคใหญ่และการกดขี่ข่มเหงพญานาคใหญ่เป็นความหมายของการกดขี่ข่มเหงบ่อยครั้งซาตานต้องการใช้อำนาจกฎยิ่งใหญ่ที่จะให้คนละทิ้งพระเจ้าและให้ยอมประนีประนอมและทำบาปในวาระสุดท้ายพญานาคจะกดขี่ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าเหมือนตามที่พระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่าพญานาคโกรธแค้นหญิงนั้นมันจึงออกไปทำสงครามกับพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้นคือผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าและยึดถือคำพยานของพระเยซูอาวุธของงูดึกดำบรรพ์คืออะไรอำนาจของซาตานในงูดึกดำบรรพ์เป็นแบบใดในที่นี้บอกว่างูดึกดำบรรพ์ในหนังสือปฐมกาลงูดึกดำบรรพ์เป็นผู้ล่อลวงงูดึกดำบรรพ์นี้ไม่ได้ไปกดขี่ข่มเหงเอวาแต่ใช้คำเพื่อที่จะหลอกล่อเธอ งูดึกดำบรรพ์เป็นตัวแทนของการหลอกลวง ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าซาตานใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงและหลอกล่อคนของพระเจ้า อาวุธของมารและซาตานคืออะไร ยอห์นบทที่หกข้อที่เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราเลือกพวกท่านสิบสองคนไม่ใช่หรือ และคนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารร้าย พระองค์ทรงหมายถึงยูดาสบุตรของซีโมน อิสคาริโอต เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่จะอายัดพระองค์ไว้ คือคนหนึ่งในสาวกสิบสองคน ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบเจ็ดกล่าวไว้ว่า เมื่อยูดาสรับประทานอาหารนั้นแล้ว ซาตานก็เข้าสิงในใจเขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจะทำอะไรก็จงทำเร็วๆเถิด จากข้อพระคัมภีร์ทั้งสองนี้ เราจะเห็นว่าอาวุธของมารและซาตานอีกอย่างคือการเข้าสิง ซาตานมีอาวุธสามอย่าง การกดขี่ข่มเหง การล่อลวง และการเข้าสิง คริสตจักรของพระเจ้าในวาระสุดท้ายก็มีอาวุธสามอย่างเหมือนกัน คือความชอบธรรมของพระเยซู พระบัญญัติของพระเจ้า และพระวจนะของพระองค์ ในเวลานี้ซาตานกำลังจะทำงานชิ้นสุดท้ายของมัน โดยการรวมอำนาจสามอย่างให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อต้านพระเจ้า และทำลายประชากรของพระองค์ในวาระสุดท้ายนี้ คือ หนึ่ง คริสตจักรโรมัน สอง โปรเตสแตนต์ที่ละทิ้งความเชื่อเดิม และ สาม อำนาจของลัทธิทรงวิญญาณ ซึ่งก็คือพญานาค งูดึกดำบรรพ์และมารซาตาน วิธีการหลอกลวงของซาตานโดยผ่านอำนาจสามอำนาจในเวลาเดียวกัน เมื่อลัทธิทรงวิญญาณหรือเมื่อลัทธิทรงเจ้าเข้าผีเลียนแบบการดำรงชีวิตของคริสเตียนในยุคนี้มากขึ้นเพียงไร มันก็ยิ่งมันก็ยิ่งมีอำนาจหลอกลวงและดักจับมากขึ้นเท่านั้น ซาตานก็มีการเปลี่ยนแปลง มันเจริญรอยตาม ความทันสมัย มันปรากฏตัวด้วยลักษณะของทูตสวรรค์แห่งความสว่าง มันจะทำการอัศจรรย์โดยผ่านตัวแทนของคนทรงเจ้าเข้าผี คนป่วยจะหายจากโรค และจะมีการอัศจรรย์ที่เราไม่อาจปฏิเสธเกิดขึ้นมากมาย และในขณะที่วิญญาณต่างๆจะยอมรับว่าเชื่อพระคัมภีร์และแสดงความเคารพต่อสถาบันของคริสตจักรทำให้สิ่งที่มันทำลงไปได้รับการยอมรับว่าเป็นการสำแดงออกซึ่งอำนาจของพระเจ้า อำนาจการทำอัศจรรย์ของลัทธิทรงเจ้าเข้าผีจะส่งอิทธิพลออกมาต่อต้านผู้ที่ปฏิบัติตามพระเจ้ามากกว่าทำตามมนุษย์ผู้ที่ผู้ที่ติดต่อกับวิญญาณจะประกาศว่าพระเจ้าทรงประทานการอัศจรรย์เหล่านี้เพื่อให้เขามั่นใจว่าผู้ที่ปฏิเสธวันอาทิตย์ได้ทำความผิดและยังย้ำว่า ควรจะเชื่อฟังกฎหมายของบ้านเมืองให้เสมอเหมือนกฎบัญญัติของพระเจ้าผู้คนจะเศร้าใจกับความชั่วยิ่งใหญ่ที่มีในโลกและเห็นพ้องกับคำพยานของครูสอนศาสนาว่าสภาพความเลวร้ายทางศีลธรรมมีสาเหตุมาจากการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของวันอาทิตย์ทุกคนที่ปฏิเสธไม่ยอมรับคำพยานของพวกเขาจะเป็นที่ชิงชังของผู้คนคริสตจักรจะขอกองกำลังที่เข้มแข็งของอำนาจฝ่ายการเมืองและในงานนี้เหล่าผู้ที่สนับสนุนสันตะปาปาและชาวโปรเตสแตนต์จะรวมตัวกันเมื่อขบวนการบังคับเกี่ยวกับเรื่องของวันอาทิตย์จะมีความชัดเจนและเด็ดขาดยิ่งขึ้นจะมีการนำกฎหมายมาใช้ต่อต้านผู้ที่รักษาพระบัญญัติพวกเขาจะถูกคุกคามด้วยปรับโทษและโทษของการจองจำและบางคนจะได้รับข้อเสนอด้วยตำแหน่งที่มีอิทธิพลและของรางวัลและผลประโยชน์อื่นๆเพื่อเป็นเครื่องจูงใจให้ละทิ้งความเชื่อของเขาซาตานจะหลอกลวงผู้คนด้อยคำสอนผิดๆที่ยิ่งใหญ่สองประการคือวิญญาณมีสภาพเป็นอมตะและความศักดิ์สิทธิ์ของวันอาทิตย์ในขณะที่เรื่องของวิญญาณที่เป็นอมตะเป็นพื้นฐานของลัทธิทรงเจ้าเข้าผีส่วนเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของวันอาทิตย์จะสร้างสายสัมพันธ์แห่งความเห็นอกเห็นใจกับโรมชาวโปรเตสแตนต์ในประเทศสหรัฐอเมริกาจะนำหน้าในการยื่นมือเข้ามาช่องว่างจะนำหน้าในการยื่นมือข้ามช่องว่างมาจับมือกับลัทธิทรงเจ้าเข้าผีพวกเขาจะเอื้อมมือข้ามเหวลึกเพื่อจับมือกับอำนาจโรมันและภายใต้อิทธิพลของการรวมตัวของทั้งทั้งสามส่วนนี้ประเทศนี้จะเดินตามรอยเท้าอาณาจักรโรมันในการเหยียบย่ำสิทธิทางความคิดพญานาคใหญ่สีแดงทำอะไรต่อหน้าผู้หญิงพญานาคนั้นยืนอยู่เบื้องหน้าผู้หญิงที่กำลังจะคลอดบุตรเพื่อจะกินบุตรเมื่อคลอดออกมาแล้วซาตานจ้องจะทำลายพระเยซูตั้งแต่บนสวรรค์เมื่อพระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์และสุดท้ายพระเยซูชนะซาตานที่ไม้กางเขนเวลานี้พระองค์เป็นผู้กำชัยชนะและเสด็จสู่สวรรค์ซาตานโกรธแค้นมากมันจึงหันมาทำลายคริสตจักรสุดท้ายของพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวถึงซาตานซึ่งจ้องจะทำลายพระคริสต์และคริสตจักรของพระองค์สามครั้งครั้งที่หนึ่งซาตานกบฏต่อพระต่อพระเจ้าในสวรรค์วิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่เจ็ดถึงเก้าขณะนั้นเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์มีคาเอลกับเทพบริวารของท่านได้ต่อสู้กับพญานาคและพญานาคกับบริวารของมันก็ต่อสู้แต่ฝ่ายพญานาคแพ้และพวกพญานาคไม่มีที่อยู่ในสวรรค์อีกเลยพญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ที่เขาเรียกกันว่ามารและซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกก็ถูกผลักทิ้งลงไป พญานาคและบริวารของมันถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลกพระคริสต์ชนะซาตานแพ้ครั้งที่สองซาตานพยายามจะทำลายพระคริสต์วิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่สี่ถึงห้าหางพญานาคตวัดดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาที่แผ่นดินโลกเสียหนึ่งในสามส่วนและพญานาคนั้นยืนอยู่เบื้องหน้าผู้หญิงที่กำลังจะคลอดบุตรเพื่อจะกินบุตรเมื่อคลอดออกมาแล้วหญิงนั้นคลอดบุตรชายผู้ซึ่งจะครอบครองประชาชาติทั้งปวงด้วยคทาเหล็กแต่เขานำบุตรนั้นขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าอย่างพระที่นั่งของพระองค์ซาตานพยายามจะทำลายพระเยซูตลอดตั้งแต่บังเกิดจนถึงเสด็จสู่สวรรค์มัทธิวบทที่สองข้อที่สิบสามเฮโรดจะฆ่าพระกุมารเยซูกิจการของอัครทูตบทที่หนึ่งข้อที่เก้าพระคริสต์ชนะซาตานแพ้ครั้งที่สามซาตานพยายามที่จะทำลายคริสตจักรของพระเจ้าซาตานหันมาโกรธเคืองหญิงหญิงดีคือคริสตจักรที่แท้จริงของพระเจ้าสาวกทั้งหมดถูกกดขี่ข่มเหงจนตายเว้นแต่คนเดียวคือยอนหลังจากนั้นต่อมาคริสตจักรและรัฐรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในสมัยคอนสแตนตินแห่งโรมกดขี่ข่มเหงคริสเตียนซึ่งมีซาตานอยู่เบื้องหลังยุคแห่งการเปลี่ยนพระบัญญัติดาเนียลบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าคนมากมายถูกเนรเทศออกไปจากที่อาศัยทั้งภรรยาและลูกๆเสื้อผ้าก็ขาดลุ่ยและเปลือยเปล่าหลายคนถูกทรมานอย่างโหดร้ายวิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่หกและหญิงนั้นก็หนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารที่นางมีสำนักซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้เพื่อนางจะได้รับการเลี้ยงดูอยู่ที่นั่นตลอดพันสองร้อยหกสิบวันยุคมืดคริสตจักรของพระเจ้าอยู่ในถิ่นทุรกันดารปีคริสตศักราชห้าร้อยสามสิบแปดจนถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดประชากรของพระเจ้าถูกกดขี่ข่มเหงบ้างก็ถูกทรมานบ้างก็ถูกฆ่าตายบ้างก็ถูกเผาทั้งเป็นบ้างก็หนีเข้าไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารคนเหล่านั้นได้รับการปกป้องจากพระเจ้าดังในพระคัมภีร์กล่าวว่านางจะได้รับการเลี้ยงดูอยู่ที่นั่นตลอดพันสองร้อยหกสิบวันพระคริสต์ชนะซาตานแพ้เป็นเวลาอันสั้นก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองซาตานจะกดขี่ข่มเหงคริสตจักรที่เหลืออยู่ของพระองค์ในวาระสุดท้ายอย่างหนักมากกว่าในอดีตแต่คริสตจักรของพระเจ้าจะได้รับการปกป้องจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ดาเนียลบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งในครั้งนั้นมีคาเอลเจ้าผู้พิทักษ์ยิ่งใหญ่ผู้คุ้มกันชนชาติของท่านจะลุกขึ้น และจะมีเวลายากลำบากอย่างไม่เคยมีมาตั้งแต่ครั้งมีประชาชาติจนถึงสมัยนั้นแต่ในครั้งนั้นชนชาติของท่านจะรับการช่วยกู้คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือมิคาเอลคือพระเยซูพระองค์ทรงปกป้องคริสตจักรของพระองค์ในยุคมืดที่ถิ่นทุรกันดารอย่างไรในวาระสุดท้ายพระองค์ก็ทรงปกป้องคริสตจักรของพระองค์อย่างนั้นเวลาแห่งความทุกข์ที่มาถึงในหนังสือวิญญาณแห่งคำพยากรณ์กล่าวว่าไม่ใช่ว่าประชากรของพระเจ้าจะไม่ต้องทนต่อความทุกข์ทรมานแต่ในขณะที่พวกเขาถูกกดขี่ข่มเหงและตกอยู่ในความทุกข์ยากในขณะที่ต้องทนกับความยากจนและทนกับการขาดแคลนอาหารพวกเขาจะไม่ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้พินาศพระเจ้าองค์เดียวกับที่ดูแลเอลียาจะไม่ทอดทิ้งบุตรของพระองค์แม้จะเป็นสักคนเดียวก็ตามที่ยอมสละตนพระองค์ผู้ทรงนับเส้นผมบนศีรษะของเขาพระองค์จะทรงดูแลเขาและในเวลาที่เกิดการกันดารอาหารพวกเขาจะได้รับการเลี้ยงดูจนอิ่มในขณะที่คนชั่วกำลังตายด้วยความหิวโหยและโรคระบาดทูตสวรรค์จะปกป้องเหล่าคนชอบธรรมและเพิ่มเติมสิ่งที่เขาขัดสนพระเจ้าทรงประทานคำสัญญาให้กับผู้ดำเนินอย่างชอบธรรมว่าจะมีอาหารให้จะมีผู้ให้อาหารเขา น้ำของเขามีแน่ เมื่อคนจนและคนขัดสนแสวงหาน้ำและไม่มีและลิ้นของเขาก็แห้งผากเพราะความกระหายเราคือพระเจ้าจะตอบเขาเองเราพระเจ้าของอิสราเอลจะไม่ละทิ้งเขาอิสยาห์บทที่สามสิบสามข้อที่สิบสี่และข้อที่สิบหกบทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบเจ็ด